สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ เราก็มาเข้าสู่บรรยากาศนะคะโค้งสุดท้ายเฉพาะสูตรของสาวดำนะคะ นะคะ คลิปนี้เฉพาะสูตรของสาวดำนะคะ เดี๋ยวทำความเข้าใจสักนิดนึงนะคะ หลายๆท่านอย่าเพิ่งงง อย่าเพิ่งสงสัยสาวดำบอกแล้วนะคะ ว่าจะทำแปดสูตรนะคะ แล้วก็มันเข้าตั้งหกสูตรนะคะ ทีนี้ ให้ท่านเลือกเอาว่าท่านจะชอบสูตรไหน ชอบใบไหนนะคะ อ่านะคะ คือคือว่าถ้าท่านชอบนะ ถ้าท่านชอบ ถ้าท่านไม่ชอบ ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องแคปไว้แล้วก็ไม่ต้องดูนะคะ มันจะทำให้เราปวดสมองเฉยๆนะคะ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เป็นสูตรของสาวดำเองนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าสูตรแปดสูตรเนี่ยมันเข้าหกสูตรเลยนะคะ ก็คือมีแปดใบนะคะ ใบละสูตร แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านดวงดีท่านก็คงจะไปเลือกเอาไอ้สูตรที่มันออกนั่นแหละค่ะ นะคะ ไม่ใช่ว่าสาวดำทำแปดสูตรแล้วมันไม่เข้าเลยนะคะ คือแปดสูตรแปดใบมันเข้าหกสูตรหกใบค่ะ นะคะ อ่าเนี่ยอย่างอย่างสูตรนี้นะคะจะมีสูตรหกตัวนะคะ สูตรหกตัวท่านพิจารณาดูนะคะ สูตรหกตัวจ้ะ สาวดำเขียนไว้ชัดเจนนะคะว่ามียี่สิบตัวนะคะ มียี่สิบหางยี่สิบตัวค่ะ ถ้าท่านชอบท่านก็จัดนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เราก็ไม่ต้องจัดนะคะ เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อนะคะ ค่ะแคปเอาไว้นะคะ แคปเอาไว้จะมีทั้งหมดแปดใบแปดสูตรนะคะ ค่ะขอให้ท่าน เลือกเอานะคะ เลือกเอาเราจะเลือกเอาใบไหนนะคะ เอาเวลามันนอนมันไม่มีละยาย่านะ ค่ะ แล้วก็ สาวดำส่วนตัวสาวดำสาวดำ ก็ มีชอบเลขขั้นเทพนะคะ เลขสามตัวขั้นเทพสูตรของสาวดำนะคะอ่าท่านแคปไว้หรือยังคะแคปไว้หรือยังจ๊ะ แคปไว้หรือยังคะ สิบหกมีนาเอาแคปไว้นะคะ แล้วก็มา ในใบที่หนึ่งก็คือสูตรใบที่หนึ่งก็คือสูตรเอ่อ หกหกตัวนะคะเนี่ยค่ะหกตัวนะคะ ท่านดูค่ะเลขรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งถ้ามีถ้ามีเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวอยู่ในชุดหกตัวนี้ก็อันนี้ถูกล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยมียี่สิบหางนะคะ อ้าวทีนี้สูตรต่อไป สูตรสี่ตัวค่ะ ให้ดูที่ตัวเด่นนี้นะคะศูนย์เจ็ดหกสามค่ะ นะคะ ให้ดูตัวนั้นนะคะเราชอบไหมถ้าเราชอบเราก็ ซื้อนะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราไม่ต้องซื้อค่ะ เราชอบเราก็ถึงซื้อนะคะไม่เงินในกระเป๋าเรานะคะไม่มีใครบังคับเรานะคะ เป็นสูตรที่เอ่อสองแล้วนะอ่าทีนี้อันนั้นก็สูตรสี่ตัวนะคะ อันนั้นสูตรสี่ตัว อ่า สองใบแล้วนะคะอันนี้ใบที่สามค่ะ ใบที่สามค่ะ นะคะใบที่สามท่านแคปไว้นะคะไม่ซื้อก็แคปไว้ดูค่ะเพื่อเพื่อจะได้เป็น อ่า ลายลักษณ์อักษรเพื่อจะได้เป็น อ่า หลักฐานที่ชัดเจนนะคะว่าเข้าไหม นะคะสูตรสาวดำนี่เข้าไหมให้ท่านเลือกเอาใบไหนก็ได้นะคะที่ท่านเลือกเอาอะนะคะแต่ว่าเข้าแน่นอนกับเพราะสาวดำก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะแปดใบ แปดสูตร เข้าแปดใบเข้าแปดสูตร คิดดูนะคะ นะคะอันนี้ก็มีสิบหางนะคะเนี่ยถ้าเลขถ้าเลขเด่นมีแค่ห้าตัวมันก็จะเป็นสิบหางเลขสามตัวนะคะ อ้าวนะคะ สองสูตรแล้วใช่ไหมล่ะอ่ะนี่สูตรที่สามค่ะ อันนี้สูตรนี้เป็นเลขเด่นสี่ตัวนะคะ นี่เลขเลขเด่นสี่ตัวจ้าแล้วมาทำเป็นสามตัวก็จะได้แค่สี่หางนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งสองสามสี่ค่ะถ้าท่านชอบก็จัดเลยนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องไม่ต้องจัด <coughs> โอ้ ตัวจะไอ ในเลขงวดนี้นะคะ อ่า สามใบแล้วนะคะอ่า ต่อไปเลยจ้าต่อไปเลยนะคะอันนี้ลงก่อนเพื่อนเลยนะคะอันนี้ ค่ะอันนี้ อ่า เลขเด่นก็ห้าศูนย์สองเจ็ดหกนะคะ สาวดำก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะเด่นนี่นะคะ ค่ะ ห้าตัวก็จะมีสิบหางค่ะ มีเลขมีเลขสิบตัวนะคะนี่ก็คือเลขเด่น นะคะเลือกเอาจาก ท่านเอาเอาสักเอาต้องเอาสูตรเดียวเอาใบเดียวนะคะ อ่าคือเป็นการเสี่ยงโชคนะคะเอาใบเดียว นะคะเรา คือสูตรของสาวดำเนี่ย เรียกว่าเรียกว่าแปดสูตรแปดใบเนี่ย คิดดูว่าถูกมันเข้าหกสูตรอย่างเงี้ย ถ้ามีคนเลือกยังไงยังไงก็ก็ต้องเลือกถูกอยู่แล้วล่ะค่ะตั้งหกสูตรหกใบเนาะไอ้สองใบนั้นก็ถือว่า คนที่ไปเลือกเอาสองใบนั้นก็แสดงว่าเราไม่มีดวงนะคะเอาพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูค่ะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรกันนะคะเป็นเป็นแนวทางจากสาวดำค่ะอันนี้เป็นแนวแนวทางที่สาวดำคิดคิดค้นขึ้นมานะคะว่า อ่าแบบนี้นะคะนะอ่า อันนี้อีกสูตรหนึ่งค่ะนะคะ ที่วงกลมนั่นคือสาวดำชอบนะคะ คือสาวดำชอบแล้วก็มั่นใจอย่างเงี้ยละจ้ะนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะมั่นใจส่วนตัวแต่ว่าบอกตามตรงก็สาวดำก็ซื้อแล้วนะสูตรนี้นะคะ <laughs> ซื้อแล้วจัดแล้วอืม จัดแล้ว ถ้าหากว่าท่านชอบ เลขอะไรในในหลัก เนี่ยค่ะ ดูหลักนี่นะคะ ท่านดูนี่เลยค่ะท่านดูเลขเลขเลขหลักเลขเด่นเนี่ยค่ะ ถ้าท่านชอบเลขเด่นในจำนวนหกตัวเนี้ยท่านถูกถูกตาท่านบ้างไหม สักสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะพิจารณาดูนะคะ ค่ะ ดวงของเรามาแล้วเราบอกว่าต้องแปดใบมันเข้าหกใบนี่ ยังไงยังไงก็ต้องมีคนเลือกใบที่ถูกไม่ต่ำจากเป็น หลายคนแหละเอ้าน่ะใช่ไหมล่ะ อืม แต่ทีนี้ถ้าว่าส่วนตัวสาวดำเนี่ยนะคะ พูดถึงส่วนตัวสาวดำนี่สาวดำชอบชอบสามตัวขั้นเทพนะคะงวดนี้ ชอบสามตัวขั้นเทพ นะคะ พิจารณาดูค่ะ พิจารณา นะคะ แต่สาวดำไม่ชอบหนึ่งนะคะคิดว่าหนึ่งน่าจะไม่มีนะคะ ดูสูตรทั้งหมดเนี่ยไม่มีหนึ่งเลยค่ะอ๋อก็จะมีสูตรขั้นเทพนะคะสูตรขั้นเทพ สาวสาวดำก็ทำไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยสูตรขั้นเทพนะคะ เมื่อวานนี้สาวดำก็เอาสูตรขั้นเทพไปซื้อฮานอยก็ได้สิบบาทนะคะ มันออก สามห้าเจ็ดนะคะได้สิบบาท <laughs> นะคะ แต่ว่าใครจะแล้วแต่ส่วนตัวใครจะชอบแบบไหนนะคะอ้าวสาวดำจะเขียนเด่นให้เนาะไม่ได้เขียนเด่นเลย เด่นเด่นเด่นนะคะ อ่ะนี่หลามันนอนอยู่แล้วโอ้ยลูกสาว คนสวยจ๋า ยาย่าจ๋า มานอนแปะนอนแม่แต่ลูก โอ้ยเลี้ยงเราก็รักกับผูกพันเนาะ อืม เรียกเออเอเลี้ยงแล้วก็ฮักกับผูกพันนี่พออีแม่ ฮักเขา ฮักเขาแล้วก็ต้องเบิ่งเขาต้องแย่งเขาแล้วเนาะ อันนี้เป็นสามตัวขั้นเทพนะคะ อันนี้เป็น มีเลขเด่น อ่าต่อไปเลยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปสูตรเฉพาะสูตรสาวดำเท่านั้น นะคะอ่าบอกชัดเจนนะคะเป็นชุดคลิปนี้เฉพาะสูตรของสาวดำค่ะ เอาเลือกเอาคนละคนละใบนะคะคนละสูตรนะคะ แล้วเราก็จะได้มา อ่า ฟันธงกันวันที่สิบหกนะคะ เอ้ยเออขอโทษใช่ใช่วันที่สิบหกค่ะ วันที่สิบหกเราก็มาฟันธงกันว่า เลขจะเข้าไหมเราก็มาดูกันค่ะ เราจะได้มาดูกันเนาะว่าเออเลขเข้าหรือเปล่านะคะ อืม เข้าหรือไม่เข้ามาดูกันนะคะ ที่กรอบไปนะคะ อ่า นี่นะคะ สามตัวขั้นเทพจ้ะ เป็นสูตรที่สาวดำชอบมาก รักมากนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ แคปเอาไว้เลยจ้ะ สูตรทุกสูตรของสาวดำสามารถซื้อได้ทุกทุกหวยนะคะ นะคะท่านจะเอาไปซื้อหวยลาวหวยไทยหวยเขมรหวยพม่าหวยแขกหวยฝรั่งอะไรก็แล้วแต่ไอ้ที่เขามีขายกันอยู่ในเว็บวับอะไรน่ะนะแต่สาวดำไม่รู้จะรู้แต่น้อยแต่ว่าอ่าอ่าในกลุ่ม เขาเอาไปซื้อถูกเขาก็ไลน์มาบอกนะคะว่าว่าคุณแม่คุณแม่สาวดำ อ่าลูกได้สามบาทห้าบาทสองบาทนะคะพอได้กับข้าวเขาว่านะคะ อ่าเพราะว่ามันมียี่สิบหางค่ะ อันนี้คือสูตรที่ดังกระชอนตั้งแต่สาวดำเปิดช่อง YouTube ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองจ้ะ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบห้าปีนี้ค่ะสูตรนี้ดังที่สุดนะคะ ชื่อว่าสูตรสามตัวขั้นเทพของเย็นจิตพอทีวีนะคะที่ อ่าเรา ทำขึ้นมานะคะแล้วก็มันก็ชัดเจนนะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะอ่านะคะ ค่ะก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะ อ้าว เอฟ ซี ดูนะคะ แคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยค่ะ อ่ะแคปไว้เลยนะคะ แคปไปเลยค่ะสูตรนี้ล่ะค่ะนะคะท่านซื้อได้ทุกหวยนะคะ ซื้อได้ทุกหวยค่ะขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะซื้อได้ทุกหวยขอให้รวยๆกันทุกคนดูที่เลขเด่นด้วยนะคะ อ่า อ่าอ่าทีนี้เราก็เอาเฉพาะตัวเลขนะมันจะมันจะไม่หมดอ่านี่ค่ะแคปไปเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ เราจะต้องมีโชคไปด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ต้องการกำลังใจจ้า พี่น้องแคปเอาไว้เลยเด้อค่ะเด้อแคปเลยแต่แคปเลยเอา อันนู้นจะไหนแคป ฮะ ไว้ อันนี้คือจัง ไก่เอา เอาตัวเลขน้ำเอาตัวเด่นน้ำ ศูนย์สามห้าสี่เจ็ดหนึ่งนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ อ่าแคปไปเลยค่ะแคปไปเลยก็สามารถซื้อได้ทุกงวดนะคะ ซื้อได้ทุกหวยกันไอตัวเลขของ สูตรนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนจ้า